สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ความฝันนะครับนะที่เป็นจริง แล้วก็เป็นกระทู้ธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะวันนี้ลุงบุญส่ง ตั้งเป็นกระทู้ธรรมในเรื่องของ พละนะครับนะ คือธรรม เป็นกำลัง5อย่างนะครับนะ นี่คือกระทู้ธรรมวันนี้ ก่อนอื่นลุงบุญส่งจะเกริ่นนำก่อนว่า ความฝันที่เป็นจริงของลุงบุญส่ง นะครับนะ ที่ลุงบุญส่งฝันเอาไว้นั่นก็คือ 1. ฝันว่าอยากจะได้ควายเลี้ยงสัก100 ตัว ลุงบุญส่งก็ได้ตามความฝันแล้วครับ 2. อยากจะได้นะครับนะ รถไถนะครับนะเพื่อมาดัน รถช็อปตัดหญ้า ลุงบุญส่งก็ได้แล้ว 3. ลุงบุญส่งฝันว่า อยากจะได้ เครื่องอัดฟางนะครับนะลุงบุญส่งก็ได้แล้ว นี่คือความฝันที่ลุงบุญส่งฝันเอาไว้ แล้วลุงบุญส่งก็ได้จริงอย่างตามที่ความฝันครับ นั่นก็คือก็ต้องมีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ไม่ใช่ฝันเฉยๆนะครับนะฝันลมๆแรงๆก็ไม่ก่อประโยชน์นะครับนะแต่ลุงบุญส่งฝันแล้วลุงบุญส่ง ต้อง นะครับนะนำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับมาเป็นเครื่องมือหรือเครื่องอุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินงานครับ นั่นก็คือในเรื่องของ การปฏิบัติงานนะครับนะลุงบุญส่งต้องใช้ในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ลุงบุญส่งใช้หลายหลักธรรมครับนะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของลุงบุญส่งนั่นก็คือในเรื่องของอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แล้วก็ต้องโยงมาในเรื่องของ อริยสัจสี่ และก็โยงมาในเรื่องของ พละ นะครับนะ ธรรมซึ่งเป็นกำลัง5อย่างที่ลุงบุญส่งตั้งเป็นกระทู้ธรรมในวันนี้ครับ ลุงบุญส่งก่อนอื่นต้องยกนะครับนะ กระทู้ธรรมก่อนนะครับนะว่า พละห้านั้นนะครับนะซึ่งเป็นธรรมที่มีกำลัง5อย่างนั้นมีอะไรบ้างครับคือ 1. ศรัทธาความเชื่อครับ 2. วิริยะความเพียร 3. สติความระลึกได้ 4. สมาธิความตั้งใจมั่น 5. ปัญญาความรอบรู้ นี่คือนะครับนะ เป็นกระทู้ธรรมในวันนี้นะครับนะลุงบุญส่งก็จะลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับนะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้น ลองนำไปเป็นข้อคิด นี่เป็นข้อเสนอแนะของลุงบุญส่งครับที่ท่านฝันแล้วอยากจะได้อะไร ผลสำเร็จที่จะได้นั่นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติจริงครับ ต้องนำมาปฏิบัติเท่านั้นครับนะและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยถึงจะได้ตามความฝันที่ท่านอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็นครับ นี่คือกระทู้ธรรมในเรื่องของบุญส่งนะครับนะ ให้เป็นกระทู้ธรรมในวันนี้ นั่นก็คือภาระคือธรรมที่เป็นกำลัง5อย่างนะครับนะ เพราะเป็นใหญ่ในกิจการของตนเองของลุงบุญส่งนะครับนะนั่นก็คือศรัทธาความเชื่อ ศรัทธาความเชื่อนี้ลุงบุญส่งมีความเชื่อว่าถ้าลุงบุญส่ง นะครับนะฝันแล้วลุงบุญส่ง ลงมือปฏิบัตินะครับและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ลุงบุญส่งก็ได้ตามความฝันครับ แล้วก็มีในเรื่องของข้อ2นะครับนะในเรื่องของวิริยะความเพียร ลุงบุญส่งใช้ความเพียรความพยายามเป็นอย่างมากครับนะ ลุงบุญส่งขอบอกไว้เลยลูกๆหลานๆทุกคนลุงบุญส่งเริ่มต้นมา ควายนะครับนะ เริ่มแรกนั้นก็มี ลูกควายเล็กๆนะครับนะ7ตัวซึ่งเป็นตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับนะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2552 มานะครับนะ ลุงบุญส่งฝันว่าได้อยากจะได้ควายสัก100ตัวก็สมอย่างที่ลุงบุญส่งฝันเพราะลุงบุญส่งใช้ความเพียรความพยายาม ความอดทนนะครับนะ ต้องเลี้ยงดูแลเองมา นี่ก็คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ แล้วลุงบุญส่งก็ต้องมีสติระลึกได้อยู่ตลอดว่าการที่จะทำไปสู่ความฝันได้นั้นเราต้องมีสตินะครับนะ ในเรื่องของการดำเนินงานนะครับนะ ต้อง คิดต้องทำนะครับนะโดยต่อเนื่องครับนะต้องที่เราจะต้อง ระลึกได้อยู่ตลอดว่าการที่จะให้บรรลุความฝันได้นั้นเราจะต้องมีการเก็บออมนะครับนะ ใช้เขาเรียกว่าทรัพยากรหรือเงินทองของเราได้มานั้นใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์อย่างมากที่สุดครับนะไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับนะเก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ใช้ในเรื่องของควายนะครับนะเป็นกระปุกออมสินออมขึ้นมาเรื่อยๆจนได้ควาย100 กว่าตัวในวันนี้นะครับนะนี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ แล้วก็ใช้หลักในเรื่องของสมาธิครับนะความตั้งใจมั่น ลุงบุญส่งเชื่อว่าลุงบุญส่งตั้งใจและดำเนินการนะครับนะปฏิบัติงานอย่างเขาเรียกว่า เพียรพยายามอดทนถึงจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามานะครับนะ เข้ามาที่จะบั่นทอนในเรื่องของกำลังใจของท่านของลุงบุญส่งเองลุงบุญส่งก็ ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับพละห้านะครับนะนั่นก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธินะครับนะความตั้งใจมั่นแล้วก็ห้านะครับนะในเรื่องของปัญญาความรอบรู้ นี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะครับนะ ไม่ว่าหลักธรรมนะครับนะ หมวดไหนหมู่ไหนนะครับนะ ก็จะมีในเรื่องของปัญญาเข้ามาเป็นหลักอยู่โดยตลอดนะครับนะ ปัญญาก็คือความรอบรู้นะครับนะ ก่อนที่เราจะทำอะไรนั้น เราก็ต้องศึกษาหาความรู้หาความเขาเรียกว่า ความที่มันเป็นไปได้นะครับนะ แล้วก็สอดคล้องกับนิสัยของเรานะครับนะ ว่าเรารักอาชีพอะไร เราก็สอด ส่องหาในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของเอามาต่อเติมในเรื่องของภูมิปัญญาหรือปัญญาของเราเพื่อที่ป้องกันในเรื่องของข้อผิดพลาดครับ นี่คือลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เข้ามาในเรื่องของทำธุรกิจในเรื่องของทำฟาร์มควายครับ ลุงบุญส่งไม่ได้เริ่มต้นจากนะครับนะ เงินทองที่มากมายครับนะ ลุงบุญส่งนะครับนะ ขอกู้สถาบันธกสนะครับนะ ไม่ถึง 100,000 บาท เริ่มระยะแรกครับนะ นี่ลุงบุญส่งต้องย้ำก่อนนะครับนะว่า ใครที่อยากจะ หาความรู้นะครับนะ ก็ต้อง เขาเรียกว่า ก่อเริ่มต้นนะครับนะ จุดเล็กๆไปก่อนนะครับนะ ไม่ใช่ เรายังไม่มีความรู้ความชำนาญนะครับนะ ลงทุนไปเยอะแยะนะครับนะ กู้เงินกู้ทองมามากมาย ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้สมอย่างที่ท่านที่คิดอย่างที่ท่านที่ฝัน นะครับนะ เพราะอะไรครับนะ เพราะความชำนาญความรู้เรายังไม่เพียงพอ แต่ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของการสะสมในเรื่องของความรู้นะครับนะ ตลอดที่ลุงบุญส่งเลี้ยงควายมาระยะ 15 ปีนั้น ลุงบุญส่งก็จะต้องนะครับนะ ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองไปด้วยนะครับนะ ว่า นิสัยใจคอควายนั้นเป็นอย่างไรนะครับนะ ควายนั้นจะเลี้ยงแบบไหนถึงจะ เขาเรียกว่ามีคุณภาพนะครับนะ นี่คือในเรื่องของภูมิปัญญาครับนะ ในเรื่องของ เราจะต้องเป็นที่จะต้องมีความรู้ นะครับนะ วันนี้ลุงบุญส่งส่งให้ถึงที่บ้านครับนั่นคือความรู้ในเรื่องของความในการเลี้ยงควายครับ เพราะควายนั้นมันเป็นเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับนะที่ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีสัตว์เลี้ยงประเภทนี้เอาไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่า ในเรื่องของกำจัดวัชพืชนะครับนะ แล้วก็เก็บในเรื่องของ ส่วนที่เหลือใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวหรือเป็นสิ่งอื่นๆนะครับนะที่เราได้มาจากทำการเกษตรเราก็เก็บเอาไว้เป็นอาหารของวัวควาย เห็นไหมล่ะครับนะที่ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนั้น ลุงบุญส่งมีความเชื่อมั่นและมีความเขาเรียกว่ามีศรัทธาเชื่อมั่นและมีสมาธิมีความตั้งใจมั่น นะครับนะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆครับถ้าท่านนะครับนะต้องดูให้ดีศึกษาให้รู้ชัดว่า ท่านรักในอาชีพนั้นท่านมีจุดอ่อนจุดแข็งนี้ลุงบุญส่งย้ำอยู่ตลอดครับนะจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรเรามีความ รู้มากมายน้อยแค่ไหนเราก็ต้องศึกษาในเรื่องของ ตัวเองนะครับนะให้รู้นะครับนะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของท่าน ถ้าท่านดำเนินอย่างที่ลุงบุญส่งได้ดำเนินมานะครับนะข้อผิดพลาดนั้นก็จะมีน้อยการขาดทุนหรือการเขาเรียกว่า ความไม่สำเร็จนั้นก็จะน้อยครับนะ จะส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จเพราะเราใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเกราะ คุ้มครองคุ้มกันในเรื่องของธุรกิจครับเพื่อไม่ให้ออกในเรื่องของนอกทางที่เราต้องการนะครับนะ ที่เราอยากได้อยากจะมีอยากจะเป็นถ้าทุกคนดำเนินตามที่ลุงบุญส่งใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะทุกๆท่านนั้น ก็จะสำเร็จทุกๆคนครับแล้วก็ได้ทุกๆคนด้วยถ้าท่านไม่นำเงินนำนะครับนะ ผลรายได้ที่เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือผิดในเรื่องของ ความฝันที่ท่านอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นถ้าท่านเอาไปใช้ในเรื่องของ ผิดประเภทนะครับนะท่านก็ นะครับนะไม่สมหวังหรือไม่ ได้อย่างที่ความฝันอย่างที่ท่านที่คิดครับนะนั่นก็คือในเรื่องของความ ล้มเหลวนั้นก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของ ขาดในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับนะในเรื่องของ อิทธิบาทสี่อริยสัจสี่นะครับนะและพละห้าที่ลุงบุญส่งตั้งเป็นกระทู้ธรรมในวันนี้นะครับนะ ลุงบุญส่งสอดส่องดู ในเรื่องของหมวดพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มันเป็นเหมาะอย่างยิ่งนะครับนะที่ทุกอาชีพทุกๆคนจะต้องนำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการดำเนินงาน ในเมื่อท่าน ควบคุมตัวเองได้แล้วนะครับนะทุกส่วนนะครับนะก็จะควบคุมได้หมดไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายนะครับนะในเรื่องของการใช้จ่ายไปมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลมีความหมายหรือไม่มีความหมาย ท่านก็จะต้องนะครับนะ แยกแยะส่วนที่ไม่มีความจำเป็นนั่นออกไป เราก็เหลือในสิ่งที่จำเป็นเอาไว้นะครับนะใช้จ่ายในเรื่องของกิจการในเรื่องของการ ดำเนินธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆครับนะผมฟังดูแล้วนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักใจพอสมควรนะครับนะที่เราหลงทางลุงบุญส่งก็หลงทางมาพอสมควร นี้ก็เป็นในเรื่องของข้อเสนอแนะนะครับนะใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะเบื้องต้นนั้นต้องมีหลักศีลห้าครับนะศีลห้าข้อนี้จะต้องมีให้ครบแล้วก็มีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เสริมเข้าไปครับนะ ถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกอาชีพนะครับนะก็จะมีความสำเร็จก็จะมีความสุขนะครับนะทั้งกายและใจ ถ้าท่านนะครับนะไม่อดอยากยากจน นะครับนะจิตใจของท่านก็จะยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับนะ จนผลที่สุดนั้นก็จะมีในเรื่องของความหลุดพ้นในเรื่องของกำจัดในเรื่องของกิเลสของเราได้อย่างเขาเรียกว่ายั่งยืน แต่ลุงบุญส่งต้องขอเน้นว่าต้องปฏิบัติให้เราหายอดอยากนะครับนะหายในเรื่องของการเป็นหนี้หายในเรื่องของความยากจน ท่านก็จะมีความสุขและก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจิตใจของท่านก็จะได้สูงไปเรื่อยๆท่านก็จะได้ในเรื่องของเขาเรียกว่า ในเรื่องของ ขั้นตอนของ ในเรื่องของ การดำเนินในเรื่องของ นะครับนะหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอรหันต์ เป็นไปได้ทั้งนั้นครับไม่ใช่ว่าจะไป จำกัดอยู่ที่บรรพชิตหรือนักบวช แต่เราเป็นชาวพุทธเป็นฆราวาสหรือคฤหัสถ์นี้ ก็สามารถที่จะสำเร็จตามขั้นตอนไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโสบันขั้นต่างๆนะครับนะท่านก็จะเดินไปสู่ในเรื่องของจุดเป้าหมายที่ท่านต้องการถ้าท่านหายจากความยากจนหายจากความอดอยากหายจากความทุกข์หายจากในเรื่องของ ความในเรื่องของกิเลสที่ถาโถมเข้าใส่ท่านอย่างมากมายท่านก็จะนะครับนะตัวเบาตัวปิวนะครับนะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ วางในเรื่องของ เรื่องต่างๆที่เราต้องทำธุรกิจนั้นเราก็ต้องปล่อยวางเพราะมันเป็นในเรื่องของอย่ายึดมั่นถือมั่นตามท่านพระพุทธทาสเราบอกไว้นะครับนะนั่นมันไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าตัวตนที่แน่นอนที่เราจะยึดเอามาถือเป็นในเรื่องของสมบัติของเราแต่เราต้องจำเป็นที่จะต้องทำต้องแยกแยะให้ถูกครับนั่นก็คือการทำหน้าที่ในเรื่องของการดำเนินการเลี้ยงชีวิตเพื่อให้อยู่รอด เพื่อจะเขาเรียกว่า ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับไปสู่เป้าหมายในเรื่องของ ขั้นแรกก็ระดับโสบันขั้นต่างๆนะครับนะโสบันก็ไปพระนิพพานแล้วก็อรหันต์นะครับนะถ้าใครนะครับนะ สามารถ นะครับกำจัดในเรื่องของกิเลสได้อย่างแน่นอนท่านก็สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ครับ นี่ลุงบุญส่งบอกได้เลยเพราะว่าหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้ทางให้ไว้แล้วนะครับนะที่จะหมดทุกข์พ้นทุกข์ได้นั้นก็คือ องค์มรรคแปดนะครับนะที่ลุงบุญส่ง ลงรายละเอียดไปแล้วบางส่วนครับ นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ที่ลุงบุญส่งตั้งเป็นกระทู้ธรรมนั่นก็คือ พละห้าอย่างนะครับนะที่เป็นกิจใหญ่ของตนในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับในเรื่องของการดำเนิน ฟาร์มควายของลุงบุญส่ง ที่ลุงบุญส่งได้ยกเป็นกระทู้ธรรมเอาไว้นั้นนะครับนะก็ขอย้ำว่า กระทู้ธรรมนี้ก็คือศรัทธาความเชื่อนะครับนะวิริยะความเพียรสติความระลึกได้ สมาธิความตั้งใจมั่นปัญญาความรอบรู้ นี่คือเป็นองค์ประกอบนะครับนะซึ่งเป็น เพราะเป็นใหญ่ในกิจของตนหรือกิจในฟาร์มของลุงบุญส่งที่ใช้มาโดยตลอดครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่ง ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ นั่นก็คือในเรื่องของความฝันที่เป็นจริงของลุงบุญส่งได้ตั้งเป็นนะครับ ชื่อของ การ แนะนำหรือเสนอแนะในวันนี้นะครับนะขอขอบคุณครับลุงบุญส่งก็จะได้นำเสนอและเสนอแนะข้อต่อไปในเรื่องต่างๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ